สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับ นี่นะฮะ เอ๊ะเสียงอะไรอยู่ในป่าเนาะงงงิงงงงิงเสียงพี่บัวหรือเปล่าฮะพี่บัว พี่บัว พี่บัว อืมพี่บัว น้ำพุนเดินไปหากินอยู่คนเดียวนะ ดู นาง เป็นก็ชิวๆนะวันหนึ่งผูกแล้วก็ มันธรรมชาตินะครับ มันรู้สึกธรรมชาติดีมันได้อยู่กับปงกับป่าได้เดินได้อะไรได้ออกกำลังกายนะช้างนะเอาแล้วบัว เครื่องฟิตแล้วเอาละครับ บัวเครื่องฟิตแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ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 โอ้โหเฮ้ยคืออะไรวะบัวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเฮ้ยเอาแล้ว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 โอ้ยมาวนเวียนอยู่ในป่านี่เองออกมาได้พ่อช่วยด้วยออกไม่ได้เอ้ยจะเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยนี่พังก่อนเออออกฝั่งนี้อะไรมันของแข้งของขามันลกหูลกตามากเลยชึบชึบชึบมันลกหูลกตาผมมากเลยพ่อโอ้โอ้จะไปชนต้นไม้มันมีหนามโอ้ตะกี้กำลังจะชนเลยคิดได้มันมีหนามนี่ไงต้นอะไรนะไม่รู้เหมือนกันมันมีหนามก็เลยไม่กล้าชนเฮ้ยผูกตรงนี้อะไรเพราะมันมีหนามขนาดมีหนามผมก็ยังไม่กลัวเลยดันลูกต้นไม้อะไรจะตายออกโอ้โหเกือบโดนขา ว่าใครมันตัดต้นไม้ออก ชอบเลยนะ พลังดัน พลังใบหรือเปล่าลูก เฮ้ย ลูกไปกินใบอะไรมาหรือเปล่า โอ้ยหนามหนามหนาม ต้นนี้มีหนามหนีก่อน ไปละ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 เห็นตูดไปละโอ้ ไปแล้ว เดี๋ยวนะไม่ชัดไม่ชัด มาแล้ว เอ๊ะ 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 มีความสุขเขาละ มีความสุขหลายๆพามาอีกได้อหลัง มีแต่เองห้าวตัวเดียวลูกเอ้ยวันนี้ ไปแล้ว ทะลุไปแล้วครับ ทะลุไปแล้วครับไปหาเลือดนะครับ ทะลุไปหาบักเลือดแล้วครับ เอา ระทึกไหมล่ะ บัวไปสู้กับเลิศ โนนอนเล่น อาจารย์สบายใจ <laughs> ไม่สนใจอะไรครับหนูจะนอนเล่นตรงนี้ หนูจะไม่ไปไหน และหนูก็โซ่ติดเหมือนเดิมลูกเอ้ย เอา โอ้โหสองรอบเลยเนี่ย เองพันรอบเองไม่ว่านะเองพัน สองรอบเลยเอ้า ฝั่งนั้นเขาสู้กันอยู่ เฮ้ย พี่บัวไปวนเวียนเขาพี่บัวอะ ดูเขาเล่นกัน เอ้า ลำพูนไปไหนวะ ลำพูนหายไปไหนวะ หัวรถหัว ไปเขาหู้เดิมลูกไป ยังละหัว มียังบ่ละหัว เนี่ย เลือดอยู่ในป่าแล้ว เออ ของขึ้นอยู่คนเดียวดูน่ะ กินต้นไม้ก่อน กินต้นแต้ก่อนบัวบอก กินต้นแต้ก่อนเลิศเลยกูว่าเลิศ กูเฮ็ดมึงดอกเลิศ เจาะยางซื้อ โดเข้าป่าครับผม ไปแล้วครับนี่ก็หมุนป่าครับ โอ้โห ปาบปาบ โอ้ยโดนทำไมอยู่ป่าอ้วนจังเลยลูก ดูแค่มันหนู ดูพี่ชื่นเราอยู่ในป่าครับไม่พูดไม่จาอะไรเลย หนูไม่นี่เลยลูกไม่คึกเลย ตกใจ เฮ้ยมีไก่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ใครไปตามไก่ป่าวะ เฮ้ย ทำอะไรกันเองฮะ เห็นแต่ตูด งุงงิงงุงงิงกันอยู่ บัวบอกหันดากมาเลิศ คนต้องการหนามึง หันดากมา
ไปถอยไปคุณ สีตากันหน่อยถอยไป
บัวไม่ใช่บัวอะไรมันไปหาด่าเขาบัว เฮ้ยเสร็จแน่ หมาเราไปไล่ไก่ป่าอยู่นะ โอ้ยไอ้วายร้ายดู ดูไปไล่ไก่ป่าแล้วดู โอ้ยหญิงอะไรหญิงโอ้ตกใจหมดเลย นี่ของขึ้นโอ้โห แหม ปลดให้ทีนี่ไปทั่วนะเราเนี่ย ฮะ เอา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  เอาเอาเอา ไปไปเอาเอาเอาอะไรนะเอาเอาโอ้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 เอาโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้เอาโอ้โอ้โอ้เอาโอ้โอ้ อืมอืม โอ้แบบไหนโอ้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  โอ้โอ้เอียงนะโอ้โอ้ โน่โน่เอ้ยโน่ เออมาเลยมา เอ้ยของขึ้นเนาะ เฮ้ย เนาะไล่เต็มตัวหมด ธรรมชาตินะธรรมชาติ ธรรมชาติของช้าง ช้างป่า ไปแล้วไปแล้วไปหาปีแล้วโอ้ไปแล้วโอ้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  หาปีแล้วโอ้ ดูชื่น ดูชื่อนะครับไม่ธรรมดา ดีลูกเอ้ยนี่ดีมากลูก เอาให้ชื่นนี่ พวก3ตัว100เลย ไวร้ายไปไหนมา โอ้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 จะมาต่อยไวร้ายเว้ย อันนั้นก็ตีกันอยู่ฝั่งนั้นเอ้ยตีกันเฮ้ย บัวไปกวนเขาได้พี่น้องเบิ่งนะ บัวไปกวนเขาเลย ไป เดี๋ยวเราพา กลับบ้านกันนะครับ ถึงเวลาแล้ว